สวัสดีครับ ผมเอรอนจากช่อง Ankle Mania นะครับ ผมเองก็เป็นคนที่เป็นกรดไหลย้อนมาได้ประมาณ 3-4 ปีแล้ว แต่ว่ารักษาจริงจังได้ปีหนึ่งปีนี้แหละครับผม ปี 2011 ก็อาการก็ดีขึ้นตามลำดับครับ ก็วันนี้อยากจะมาแชร์ประสบการณ์ ค่าใช้จ่ายทั้งหมดที่ผมรักษากรดไหลย้อน ไม่หายขาดนะ แต่ว่ามันดีขึ้น คือมันดีขึ้นอ่ะ จนลืมว่าเป็นกรดไหลย้อนเลย ก็อยากจะมาแชร์ค่าใช้จ่ายทั้งหมดครับ พวกค่ายาค่ารักษาอะไรอย่างนี้ ก็ผมต้องบอกว่าอาการของแต่ละคนเนี่ยไม่เท่ากันนะครับ คุณหมอเขาก็จะจ่ายยาให้ผม เพียงเท่านี้ คนอื่นก็อาจจะแบบอาการหนักขึ้นน่ะ อาจจะต้องแบบผ่าเขาเรียกว่าอะไรนะส่องกล้องส่องอะไรใช่ไหมครับผม ก็อาจจะมีแล้วก็บางคนอาจจะเป็นมาอาการค่อนข้างหนัก ก็อาจจะใช้เวลารักษาค่อนข้างนาน ค่าใช้จ่ายก็เยอะขึ้น แต่ผมเนี่ยรักษาได้ 4 เดือน อาการก็ดีขึ้นแล้วผมก็อยากจะมาแชร์ประสบการณ์ไอ้4 เดือนนั้นน่ะว่าผมใช้จ่ายกับอะไรบ้าง ผมต้องบอกเลยว่า ผมหมดไปกับกาวิสคอนน่ะ เยอะมาก หมดไปกับกาวิสคอนเยอะมากจริงๆ เพราะคุณหมอเน้นให้ผมกินแต่กาวิสคอนครับผมคุณหมอเขาทักผมว่า เพราะว่าผมอ่ะกินกาวิสคอนไม่พออาการผมถึงไม่หายอันนี้คือคุณหมอของผมนะ คุณหมอของผมทักมานะ ผมต้องบอกว่าผมไม่ได้ค่าโฆษณาจากกาวิสคอนนะครับ แต่ว่าคุณหมอเนี่ยจ่ายกาวิสคอนให้ผมเยอะมาก แล้วก็เน้นย้ำว่า เพราะว่าผมมากินยากาวิสคอนน้อยไปเลยไม่หาย ผมก็ ไม่รู้จะพูดยังไง เพราะว่าผมก็ไม่รู้จะรักษายังไงใช่ไหมณตอนนั้นนะ เพราะว่าตอนนั้นอาการผมก็หนักจริงๆ ก็ คือแสบอกตลอดเวลาเลย เวลาเครียดนิดนึงก็แสบอก แสบอกแสบคอละ ก็ ผมต้องว่าผมเนี่ยไปหาโรงพยาบาลเอกชนนะครับ แต่ว่าใช้สิทธิ์ของประกันสังคมด้วย คือมันคือเหมือนกับว่าผมมาไปหาหมอเอกชนใช่ไหมครับ แต่ว่าเวลาจ่ายยาบางตัวที่มันใช้สิทธิ์เบิกของประกันสังคมได้คุณหมอก็จะตัดตรงนั้นไป ผมกินยาแค่สองตัวครับผม แค่มิลาซิดเนี่ยเป็นยาลดกรดแล้วก็ กาวิสคอนครับ คุณหมอจ่ายยาให้ผมแค่นี้นะครับ ซึ่งต้องบอกว่ามิลาซิดเนี่ย เบิกประกันสังคมได้ ผมก็เลยไม่เสียค่าใช้จ่าย แต่ว่ากาวิสคอนเนี่ย เบิกประกันสังคมไม่ได้นะครับ มีคนถามเหมือนกันว่าเขาไปหาหมอมาหลายครั้งแล้ว แต่ว่า คุณหมอไม่จ่ายกาวิสคอนให้เลย บางทีก็เพราะว่า กาวิสคอนไม่ได้อยู่ในของประกันสังคมครับ คุณหมอเขาเลยไม่ได้จ่ายยาให้นะครับ ก็ กาวิสคอนเนี่ย ต้องบอกเลยว่าผมเบิกไม่ได้ ประกันผมก็จ่ายให้ไม่ถึงด้วย คือประกันผมอ่ะจ่ายให้ขั้นต่ำแค่500 บาท ซึ่ง500 บาทเนี่ย แค่ค่าพบหมอมันก็หายไปแล้ว500 บาทครับผม ดังนั้นกาวิสคอนเนี่ยผมก็ต้องควักเงินจ่ายเอง ซึ่งบอกว่าแพงมาก กาวิสคอนเนี่ยราคาจะอยู่ที่ 250 บาทนะครับผมแต่ถ้า หากเป็นเภสัชร้านขายยาทั่วไปอ่ะจะขายในราคา 240 บาท อันนี้ที่ผมไปเช็คนะครับ ร้านขายยาทั่วไปขายกาวิสคอนแค่ขวดละ 240 บาท แต่ว่า ผมไปโรงพยาบาลเนี่ยเขาก็อาจจะบวกกำไรอ่ะบวกกำไร 10 บาท ผมเลยต้องจ่ายกาวิสคอนในราคาขวดละ 250 บาท เวลาผมไปอ่ะคุณหมอจ่ายทีอ่ะคุณหมอจ่ายให้ผมตั้ง4ขวด4ขวดเลยนะ ไม่ใช่แค่3ขวด ขวดที่เหลือผมทิ้งไปละ ผมมีเยอะมากอ่ะผมบอกเลย คืออ่ะ ก็ขวดหนึ่ง250 บาท แล้วคุณหมอบอกว่าให้ผมกินอ่ะ3ชั่วโมงต่อครั้ง ไม่ใช่กินหลังมื้ออาหารนะ คุณหมอให้ผมกิน3ชั่วโมงต่อครั้ง แล้วก็กินเนี่ย กินใช้ช้อนกินข้าวอะฮะ เต็มคำเลย คือไม่ใช่ช้อนชาช้อนกาแฟนะ ใช้ช้อนข้าวอ่ะ คือกินเต็มคำเลย3ชั่วโมงต่อครั้ง ซึ่งไอ้3ชั่วโมงต่อครั้งอ่ะ 2-3 วันก็หมดแล้วอ่ะ 2-3 วันก็หมดแล้ว แล้วก็4ขวดเนี่ย ผมก็กินหมดภายใน2อาทิตย์ ผมไปหาหมอคุณหมอนัด2อาทิตย์นัดครั้งหนึ่งก็เดือนหนึ่งหา2ครั้ง ครั้งหนึ่งผมเสียกับไอ้ขวดก็ขวดละ250 4ขวด 1,000 1เดือนอ่ะผมจะเสียไป 2,000 บาท 2,000 บาท ก็4เดือนทั้งหมดผมหาในระยะเวลา4เดือน ผมเสียไป 2 1 2 3 4 6 8,000 บาทครับผม 8,000 บาทนั่นคือที่ผมต้องใช้เงินตัวเองอ่ะจ่ายกาวิสคอนในการรักษาเพราะว่าประกันสังคมประกันเบิกให้ไม่ถึงเบิกให้ไม่ได้ ก็ 8,000 บาท 8,000 บาทเนี่ยนี่ยังไม่นับค่าเดินทางค่าน้ำมันค่าเสียเวลาค่าอะไรจิปาถะทั้งหลายแหล่อีก ใช่ไหมผมตีไปเลย10,000หมื่นกว่าๆอ่ะหมื่นกว่าๆแต่ว่าสำหรับยากาวิสคอนที่ผมเสียไปก็ 8,000 บาททั้งหมด แล้วก็ถ้ารวมค่าอย่างอื่นก็ประมาณ 10,000 กว่าบาทครับผมนั่นคืออาการของผมคนเดียวนะครับผมคนอื่นอาจจะรักษาได้ถูกกว่านี้ หรือว่ารักษาอาจจะแพงกว่านี้ ถ้ามีค่าส่องกล้องที่แบบเพิ่มค่าใช้จ่ายอะไร ก็ นี่เป็นประสบการณ์ส่วนตัวนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมไม่กินยา ผมไม่ซื้อยาละ ผมไม่ซื้อยาละ คือกาวิสคอนมันก็เหลือแหละ ผมก็พกบ้าง แต่ว่าไม่ได้กินบ่อยขนาดนั้น กินบ่อยเฉพาะ คือผมเป็นโรคเครียดอ่ะ บางทีอ่ะ บางทีผมเครียดผมกิน คือพอผมเครียดแล้วอาการมันขึ้นอกอ่ะ ผมก็กินเพื่อให้อาการมันหายไปเบื้องต้น แต่ว่าหลังๆนี่คือผมไม่กินยาแล้ว ผมก็รักษาโดยการปรับพฤติกรรมครับ เช่น ไม่กินข้าว เอ้ย ไม่กินมื้อดึก หรือว่ากินข้าวเสร็จไม่เอนตัวนอน แค่เนี้ยที่ผมรักษาเบื้องต้นของผมนะ แล้วก็ไม่กินเผ็ด ไม่กินอะไรประมาณนี้ ก็นั่นคือเบื้องต้นนะฮะที่ผมรักษาตอนนี้อยู่ก็ผมไม่ซื้อผมไม่หาหมอเพิ่มเติมนะครับตอนนี้ ก็ได้เป็นประสบการณ์ของผมนะครับ ก็อยากจะมาแชร์ประสบการณ์ค่าใช้จ่ายอะไรพวกนี้ ถ้าคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็สามารถกดไลค์ได้นะครับผม ผมทำคลิปเกี่ยวกับกรดไหลย้อนและอาหารไว้มากมายเลย ก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับ ขอบคุณมากครับ